สวัสดีครับ Apple ส่ง iOS 14 ตัวเต็มที่ผู้ใช้ทั่วโลกรอคอยกันมานาน ให้ได้อัปเดตกันแล้วครับ การอัปเดตครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายเลยครับ และมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าใช้มากๆ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิวได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะส่งผลต่อความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone หก เอส Plus ที่ผ่านมากว่า ห้า ปีแล้วมากน้อยแค่ไหน จะไปต่อได้หรือไม่ เราไปทดสอบแล้วไปชมผลลัพธ์กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14 ตัวเต็ม ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core และ Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ยังเร็วขึ้นได้อีกครับ แต่ความเร็วโดยรวมก็ไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ จี พี ยู หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วก็ยังเร็วขึ้นกว่าเดิมได้อีก ผลลัพธ์ความเร็วทำได้น่าพอใจเลยครับ แล้วแบตเตอรี่จะเป็นยังไง หลังจากที่รอ iOS 14 ตัวเต็มมานาน ไปทดสอบแล้วไปชมผลลัพธ์กันครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone หก เอส Plus ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่า iOS 14 ผลลัพธ์สูบเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งครับ โดยใช้ไป แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS 13.7 ใช้ไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ iOS 14 ผลลัพธ์ก็ดีกว่า iOS สิบสามจุดหกจุดหนึ่ง ที่ทั้งสูบทั้งดูดเหมือนโดนปอบสิงเลยครับ เพราะซดไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS 13.6 ใช้ไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ iOS สิบสามจุดห้าจุดหนึ่ง ใช้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเป็น iOS 14 ตัวเต็ม ถือว่าทำได้ดีสูบน้อยกว่าครับ การอัปเดตเป็น iOS 14 ตัวเต็มบน iPhone หก เอส Plus นี้ ความเร็วอยู่ในระดับที่ดี แบตเตอรี่ก็ยังถือว่าดีครับ แม้จะสูบเพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ก็ไม่แย่เหมือนที่ผ่านมา เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ มีฟีเจอร์ใหม่ๆให้ใช้กันเพียบ และยังใช้กันไปได้อีกปี ปีหน้ามาลุ้นกันครับ ว่า iPhone หก เอส Plus จะได้อัปเดตเป็น iOS 15 หรือไม่ มีข่าวมาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ